สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พันก็เพิ่งตื่นเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงแปดนาทีนะคะ ก็เดี๋ยวพันจะไป <coughs> ทำ Vlog ไปบ้านน้าแล้วก็แล้วก็เรียนออนไลน์ อ่านหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้คือไปอาบน้ำก่อน อันนี้ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน แล้วก็กินข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนกินข้าวเลยก็ได้ <laughs> ค่ะทุกคนไป อันนี้ก็อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอ่อไปตักข้าวมาเมื่อตะกี้นะคะ ก็เป็นเมนูแกงจืดเต้าหู้กับผักผักกาดผักอะไรสักอย่างนั่นแหละค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่แครอทใส่หมูสับอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปบ้านน้าเลยนะคะ ก็ตัดภาพไปบ้านน้าเลยก็แล้วกัน เพ <laughs> ราะว่าตอนกินข้าวคงไม่มีอะไรนะ ก็กินข้าวปกตินั่นแหละ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปบ้านน้ากันเอ่อทุกคนคือเมื่อกี้ยายเพิ่งเข้ามาบอกว่ายายจะออกไปข้างนอกนะคะ คือตอนนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จเลยนะ ก็คือไม่ได้ไปบ้านน้าแล้วล่ะทุกคน ก็ต้อง <laughs> มาที่นี่มาเรียนออนไลน์อะไรที่นี่เหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวพอรอยายมาแล้วกันค่อยไปบ้านน้านะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้คือขอไปเก็บข้าวก่อนนะ เอ้ยเก็บจานนี่ ขอไปเก็บจานก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เอาชมชมพู่เจ้าหมาที่บ้านเนี่ยที่เลี้ยงไว้อะไปกินข้าวด้วยนะคะ ก็เออเดี๋ยวตัดภาพไปตอนอันนี้เลยแล้วกัน ตอนเรียนออนไลน์เลยแล้วกันนะ
ไอ้ตารางค่าความจริงซึ่งมันเยอะ เราก็ใช้วิธีอะไรขัดแย้ง
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบสองโมงห้าสิบสี่นาทีนะคะ ก็จะบ่ายโมงแล้ว ซึ่งก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะทุกคน
คิดถึงหรือเปล่าวะ นี่คือนนทูเบอร์ครับ
ค่ะทุกคนก็กินข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเอาตรงเลยนะ <laughs> ทั้งวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย ก็คือเอาตรงเลยนะ คือแบบไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไม่ค่อยได้ไปไหนเลยอะเออแล้วคือแบบ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูร้อนด้วยอะก็คือไม่อยากออกจากบ้านมากๆ เพราะว่าแบบก็คือมีส่วนหนึ่งที่แบบเออกลัวดำด้วยนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือขี้เกียจไปขี้เกียจเดินทางอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วตอนแรกตอนช่วงต้นคลิปอ่ะที่เราบอกว่าเราจะไปบ้านของน้าซึ่งก็อยู่ในชุมชนนี้แถวๆนี้นั่นแหละ เราก็ไม่อยากไปละ <laughs> เพราะว่าถึงเอ่อยายจะมาแล้วนะมาถึงมาที่บ้านแล้วอะไรอย่างนี้ คือเอาตรงเออคือตอนเนี้ยวันเนี้ยเป็นวันวันศุกร์แล้วทีเนี้ยแม่ก็ไปทำงานข้างนอกใช่ไหมเหลือยายกับ พัน เหลือยายกับเราสองคนในบ้านหลังนี้ในบ้านในบ้านตรงนี้เออนั่นแหละ ก็เลยเวลาที่เอ่อ ตอนต้นคลิปยายยายไปข้างนอกเนาะทีนี้ก็เลยแบบเออยกเลิกไปก็เดี๋ยวว่ากะว่าจะยายมาแล้วค่อยไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ยายมาแล้วก็ก็ยังไม่อยากไป <laughs> คือเข้าใจใช่ไหมทุกคนคือมันร้อนนะทุกคนคือแบบ มันร้อนนะทุกคน <laughs> เราเราไม่อยากเดินทางไปข้างนอกร้อนอ่ะทุกคน <laughs> ขอโทษนะขอโทษนะทุกคนแล้วทีนี้เราก็เลยอ่ะแต่ว่ายายอ่ะจะทำขนมทองม้วนเออยายจะทำขนมทองม้วนให้กินแล้วก็แบบเออถึงเวลายายทำแล้วค่อยมาถ่ายกันแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้ยายยังไม่ทำนะยายไม่ทำ ก็เดี๋ยว เพิ่งกินข้าวเสร็จไปเมื่อกี้เลยก็เดี๋ยวทำ แกะ พิชิตร้อยห้าสิบเต็มแกะไทยนะอันนี้คือแกะไทย นะคะก็เห็นมีไม่รู้นะเห็นมีแบบเออเขาแบบ รีวิวกันเยอะว่าทำเล่มนี้ทำจบเล่มปุ๊บเนี่ยจะได้ร้อยห้าสิบเต็มจริงๆอืม ก็เลยซื้อมาซื้อมาแล้วก็จะทำค่ะทุกคนคือช่วงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยนิดนึงนะคะก็คือไม่ค่อยมี เอ่อคลิปที่แบบ ไร้สาระสักเท่าไหร่แต่ก็แต่ก็อาจจะมีนะอาจจะมีแต่น้อยนิดน้อยนิดอะไรอย่างงี้ไม่รู้นะว่าทุกวันเอ้ทุกคลิปนี้ที่ที่ทำมาอาจจะ ไม่ได้มีสาระอยู่แล้วมั้ง <laughs> ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวทำแกะต่อนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ยายได้ทำขนมทองม้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคือได้กลิ่น ได้กลิ่นขนมทองม้วนแล้วอะลอยเข้ามาในห้อง ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะยายก็กำลังจะม้วนทองม้วนนี่เองนะคะ ก็คือต้องทำเร็วมากๆ ทำต้องทำเร็วมากๆเลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกรอบก่อนนะคะ อืม คือแล้วก็ร้อนด้วยสงสารยาย แต่ก็ตอนหลังก็คือจะไปช่วยยายนั่นแหละ หลังคลิปนี้นั่นแหละ อืม ก็ ไง อุ้ยน่ากินมาก อืม ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบกว่าๆแล้ว ก็เดี๋ยวพันก็จะแบบ เออ เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนอะไรปกติธรรมดาทั่วไปเลย แต่ก็เราก็ไม่ได้ถ่ายนะ <coughs> นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เกิดข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนก็อย่าลืมเม้นไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ หนูจะได้ไปปรับปรุงเนาะ ไปแก้ไขอะไรอย่างนี้ ให้คลิปมันดีขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามภาษาไทยนี่แหละ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ แล้วถ้ายิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราก็ต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะ สามารถกดติดตาม ไอ จี ได้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย